กปปสเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ แสดงความเสียใจกับเหตุประทะที่เกิดขึ้น แต่ก็ตั้งคำถามว่าตำรวจที่มาป้องกันอาคารกีฬาเวทนั้น เป็นตำรวจจริงสักกี่คนมีตำรวจปลอมหรือไม่มีใครที่ไม่ได้เป็นตำรวจแต่ใส่เครื่องแบบตำรวจแล้วก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น คุณสุเทพปราศัยว่าผบ.ตร.อย่าอ้างว่ามีตำรวจตายตำรวจเจ็บแล้วจึงมาสลายการชุมนุม โดยยืนยันมั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือของผู้ชุมนุมที่ทำให้ตำรวจเสียชีวิตถูกยิงเข้าที่หน้าอกเมื่อวานนี้ อย่าโยนบาปให้กับผู้ชุมนุม
นายกรัฐมนตรี
นอกจากนั้นคุณสุเทพก็ยังปราศัยนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
จะต้องใช้ความรุนแรง
มวลชนของกปปสในทุกจังหวัดก็คงจะออกปฏิบัติการในวันรับสมัครสสเขตเลือกตั้งซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
และการรับสมัครสสเขตจะเกิดขึ้นทุกจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับต้องไม่ลืมในจุดนั้นกปปสจึงยืนยันว่า ต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไป และก็บอกต่อไปอีกว่าจากนี้ไปจะสู้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นวันไหนปีใหม่ก็จะต่อสู้ และก็เตรียมรอสัญญาณหลังปีใหม่ จะรวบรวมประชาชนเป็นสิบสิบล้านคน ลุกฮือขึ้นในทุกจังหวัด เพื่อยึดประเทศ กลับมาเป็นของประชาชน